ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูเอสเพรสโซ่ Thai tea นะคะ ข้างล่างก็จะมีความแบบชาดำเย็นหวานๆมีกาแฟที่เรียกว่าค่อยๆไหลลงไปรวมแล้วนะคะ ถือว่าดื่มง่ายค่ะ อันนี้ไม่ได้หวานเกินไปนะคะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูเอสเพรสโซ่ Thai tea นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพอเป็นเมนูเอสเพรสโซ่ Thai tea ค่ะ นั่นก็คือตามตัวก็คือเป็นเมนูกาแฟที่มีชาไทยอยู่ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเน่จะมาทำเป็นแบบสไตล์แบบกาแฟดำนะคะ แต่ว่าน้ำชาที่ใช้เราจะไม่ได้ใช้น้ำชาที่เราชงค่ะ เนี่ยใช้มาเป็นแบบไซรัปนะคะ วันนี้เนี่ยใช้ไซรัปชาไทยของ senorita ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะดัดแปลงเป็นเอสเพรสโซ่มัทฉะนะคะเนี่ยก็มีไซรัปของชาเขียวมัทฉะให้นะคะ ที่วันนี้เนี่ยมาใช้เป็นไซรัปของชาไทยกับชาเขียวมัทฉะเนี่ยค่ะของ senorita ก็เพราะว่าช่วงนี้ Oriental Coffee ของเรามีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าซื้อ สอง ขวดค่ะ จะได้แถมฟรีเพิ่มอีก หนึ่ง ขวด นี่ก็เลยพยายามมาแชร์เมนูให้เผื่อว่าจะได้เป็นไอเดียเอาไปใช้ทำทานที่บ้านหรือว่าทำขายได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเอสเพรสโซ่ชาไทยกันในสไตล์แบบเมนูสูตร สิบหก ออน แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนค่ะ กาแฟวันนี้ที่ใช้นะคะเนี่ยใช้เป็นกาแฟอาราบิก้าคั่วเข้มค่ะ ก็คือเป็นตัวเอสเพรสโซ่ตัวนี้นะคะของ Oriental Coffee เราค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่แก้ว สิบหก ออนกันก่อนเลยนะคะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนค่ะเนี่ยจะใช้กาแฟเนี่ยสองช็อตนะคะ แล้วก็จะดึงน้ำกาแฟมาที่ สอง ออนค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเตรียมเป็นด้ามชงน้ำไหลสองทางแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่บาสเกตสองช็อตค่ะ เราก็ใส่กาแฟเลยเนาะ ไล่น้ำนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ อ่า พอเราดูน้ำกาแฟนะคะ ไหลออกมาแบบที่ปกติเราได้นะคะ หรือว่าที่เราต้องการเนี่ยค่ะ เราก็หันมาทำในส่วนผสมของน้ำชาไทยรอได้เลยนะคะ สูตรแก้ว สิบหก ออนค่ะ เนี่ยจะใส่น้ำชาลงมาเนี่ยที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ หรือถ้าเราจะกดเป็นปั๊มก็คือ สาม ปั๊มค่ะ ปั๊มอันนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร เพราะฉะนั้น สาม ปั๊มก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แถวๆนี้นะคะ เราก็กดเลย อ่ะ กดนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยจะใส่น้ำเปล่านะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลยค่ะ ใส่ลงมาที่ สี่ ออนนะคะ อ่ะ เราก็กด เอ้ย เราก็เทน้ำเปล่าลงมานะคะ สี่ ออน อันนี้ สาม แล้วก็อีก หนึ่ง ออน นี่ค่ะ เทลงไป แล้วเราก็คนให้เข้ากัน เพราะว่าวันนี้เราทำเป็นเอสเพรสโซ่ เอสเพรสโซ่ชาไทย เอสเพรสโซ่ Thai tea นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นสไตล์แบบกาแฟดำนะคะ เรียกว่าเป็นน้ำชา top หน้าด้วยช็อตเอสเพรสโซ่นั่นเอง น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ เอสเพรสโซ่ Thai tea ก็คือน้ำชาไทย top หน้าด้วยช็อตเอสเพรสโซ่นั่นเองนะคะ เราก็จัดการเทไปเลย เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนู เอสเพรสโซ่ Thai tea ค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ต่อไปนะคะมาทำสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์กันค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราก็จะใช้กาแฟที่สองช็อตเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟกันที่สามออนซ์นะคะ ดูสายกาแฟกันค่ะ อ่า โอเค อ่า อันนี้เป็นสายกาแฟของคั่วเข้มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาจัดการทำส่วนของชาไทยกันนะคะ ก็จะเป็นชาใสเนาะ แบบเหมือนชาดำเย็น สำหรับสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์ ไม่ได้ใส่ไซรัปชาไทยที่หนึ่งออนซ์เลยค่ะ ก็กดเลยนะคะ ที่สี่ปั๊ม หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าค่ะ สี่ออนซ์เหมือนกันค่ะ เทเลยนะคะ จริงๆอันนี้เต็มถ้วยนี้ก็สี่ออนซ์นะคะเนี่ย เททีเดียวเลยดีกว่า สี่ออนซ์ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่น้ำแข็ง แล้วก็รอ ตอนนี้ก็คือรอกาแฟนะคะ ต้องบอกว่าถ้าหากว่าใครจะทำเป็นเมนูแบบ เอ่อ เอสเปรสโซ่มัทฉะหรือว่าชาเขียวอะค่ะ ก็ใส่ส่วนผสมเท่ากันได้เลยนะคะ ก็คือ สิบหก ออนซ์ ก็คือชาเขียวก็ใส่ที่ เอ่อ สามปั๊ม ยี่สิบสอง ออนซ์ ใส่ที่สี่ปั๊มเหมือนกันค่ะ อันนี้เทเลยนะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาเป็นเมนู เอสเพรสโซ่ Thai tea เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าเราได้กาแฟกับไซรัปชาไทยนี้เนี่ยออกมาแล้วมันเข้ากันหรือไม่ยังไงมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมแก้ว สิบหก ออนซ์กันก่อนนะคะ ข้างล่างก่อน อืม ข้างล่างก็จะมีความแบบชาดำเย็นหวานๆ แล้วก็เริ่มมีมีกาแฟที่เรียกว่าค่อยๆไหลลงไปรวมแล้วนะคะ ก็จะได้ความเข้มความหอมของกาแฟเข้ามา แต่มันจะมีความ flavor ชาค่ะ ที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ต้องบอกว่าไซรัปชาไทยของ senorita เขาค่อนข้างที่จะแบบว่ามีชา มีความฝาดชาเบาๆ มีชาชัดเจนอย่างนั้นค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เราสามารถทำเป็นแบบชาดำเย็นปกติได้เลยนะคะ อันนี้เราก็คือแค่มา top หน้ากาแฟเท่านั้นเอง ให้ความเข้มของกาแฟค่ะ เขาลงมารวมกันนะคะ กับชาดำเย็น อ่า สมมติว่าเราคน อืมก็ยังได้ความหวานนะคะ หวานหวานหอมหอมชาชา ความฝาดฝาดของชา ถือว่าดื่มง่ายค่ะ อันนี้ไม่ได้หวานเกินไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเพิ่มรสหวานก็ ลดที่ไซรัปชาไทยได้เลยนะคะ ยังจะเป็นน้ำชาไทยแบบ ชาดำเย็นนี่อร่อยมากอ่ะ อืม แล้วมันง่ายใช้งานง่ายนะคะ อันนี้เนี่ยเนี่ยถือว่าสูตรนี้คือความหวานของชากำลังดีค่ะ ไปผสมกับกาแฟใช้ได้เลยนะคะ ไม่ได้หวานเกินไป แต่ว่าอยากจะเพิ่มรสก็เอาที่เราชอบเลยนะคะ เออแล้วก็ถ้าหากใครอยากทำเป็นสไตล์แบบเอสเปรสโซ่ชาเขียวอะไรเงี้ยนะคะ เอสเปรสโซ่มัทฉะก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็คือใช้เป็นสูตรเดียวกันได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ Oriental Coffee เรามีโปรโมชั่นอยู่อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจไซรัปชาเขียวชาไทยนะคะ ช่วงนี้รีบสั่งเลยค่ะ สองขวดเขาจะมีแถมฟรีให้หนึ่งขวดนะคะ ก็ถ้าสนใจก็สอบถามลงที่ข้างล่างได้เลยค่ะ ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไซรัปของรสชาติอื่นๆนะคะ สองขวดเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวนี้จะแถมหัวปั๊มเพิ่มให้หนึ่งหัวค่ะ ก็ถ้ายังไงสนใจไซรัป senorita ช่วงนี้รีบเลยนะคะ ถึงแค่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นเอสเพรสโซ่ชาไทยค่ะ มาแชร์ให้เรียบร้อยละ ทำดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนก็บอกมานะคะ เดี๋ยวนี้จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel นะคะ กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนู เอสเพรสโซ่ชาไทยค่ะ มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ